วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่โกรธเคืองเรื่องใดจงอภัยให้กัน
หมดสิ้นแล้วกันที่ปีเก่า เรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอย่าเขาคิดมัน
ปีนี้ก็เหมือนปีผ่านๆมาแต่ปีนี้เป็นปีที่สนุกที่สุด
เพราะว่าสโลแกนว่าไง
โอ้โห ช่วยกันอ่านมาเนี่ยนะครับ อ่านดังๆนะครับสโลแกนของเราหนึ่งสองสาม
แฟนซีย้อนใจ สู่วัยอ้ออ้อ ผู้พูดนี่ก็อ้อนะ
พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกันขอให้สุขสันต์ทั่วกันเอ้ยเอ้ยน้อยทิ้งนางน้อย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 ทิ้งนางน้อย วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพา
ไฟรัก เจ้าใหญ่ไม่เห็นใจ ตา ใช่ใครนกเขาคู่มัน ไหนกัน อ๋อนกมันชอบทำรังป่าที่วันรักกันไม่เอา ดูเอา ที่เห็นมันเฝ้าหยอกเย้า ก็กัน พี่จะเอาอย่างมันที่เพียงแค่ทางให้เลยเอ่ย
เรียนคณะกรรมการและที่ปรึกษากรรมการบริหารชมรมผู้สูงอายุและสมาชิกชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลร้อยเอ็ดทุกท่านนะคะ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจ อย่างยิ่งนะคะที่ชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลร้อยเอ็ดได้ให้เกียรติดิฉันเป็นประธานเป็น ครั้งที่สองนะคะ ครั้งที่แล้วก็สองปีนะคะมาเปิดงานสังสรรค์ปีใหม่ แฟนซีย้อนยุค สู่วัยอ้อๆนะคะเห็นไหมคะข้างหลังนะคะเห็นไหมคะแต่งตัวอ้อๆหมดทุกคนนะคะจำกันไม่ได้ไม่ใช่ฉันจำสมาชิกกรรมการไม่ได้เลยนะคะ ในวันนี้จุดประสงค์ของการจัดงานปีใหม่นะคะครั้งนี้เพื่อให้สมาชิกทุกท่านมาร่วมงานร่วมสนุกด้วยกันมีความสุขร่วมกันและสามัคคีกัน กิจกรรมที่สำคัญในวันนี้ได้แก่ การแสดงกิจกรรมชมรมผู้สูงอายุนะคะ
จดหมายสองฉบับ ได้รับสาวคนดี จากไป
เชิญสนุกสนานสุขสันต์บรรยากาศ ชมบทบาทชื่นจิตพิสมัย ขอเชิญชวนแฟนๆแม้ถูกใจ
พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกันขอให้สุขสันต์ทั่วกันเอ้ยเอ้ยน้อยทิ้งนางน้อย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 ทิ้งนางน้อย วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่โกรธเคืองเรื่องใดจงอภัยให้กัน
หมดสิ้นละกันที่ปีเก่าเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอย่าเขาคิดมัน
ตั้งต้นชีวิตกันใหม่ให้มันสดใสสุขใหม่ทั่วกัน เฮ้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 สุขใหม่ทั่วกัน เรื่อนเริง
ตั้งต่อไป เรื่องของเรา
ใจ
ที่ทำสุขของมองใจ ชั่วก็ไม้วันตาวาจา ตาวันตาดวงใจ จะสอบจะหาไม่ทันทันใด ดวงใจเพียงนิดเดียว สัญญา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  รักเดียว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  นิดเดียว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  นิดเดียวที่ห้องเลย
ทำบุญกันตามประเพณีกุศลราศีบรรเจิดเฉิดฉัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกันขอให้สุขสันต์ทั่วกันเอ่ยเอ่ยน้อยทิ้งนางน้อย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 นอนทิ้งนางน้อย